ลงมาเอาไหม สวัสดีครับน้องชายโอ้โหวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ช่วงต้นๆแฟนๆนี่ใจหายเลย
ครับ
โดนเตะขาเป็นไงตอนนั้น
ช็อต ช็อต <laughs> ครับไม่รู้จะออกไงดีครับหยุดไปนานนะครับ
ช็อต ไม่ได้ดึงไม่ได้อะไรใช่ไหม
ครับไม่ได้ดึงครับช็อตช็อตจริงครับ
โดนจริง
ครับโดนจริงครับ
เอาช่วงต้นนี่อึดอัดพอสมควรเลยลูกเตะขาของเขา
ครับ ใช่ครับไม่รู้นะครับ
เราเตรียมเกมเตรียมแผนมายังไงบ้างครับ
ก็ตามแผนผมก็ว่าจะดักเตะดักแทงเอาครับ แต่ว่ามันพอหยุดไปนานมันก็ไม่ได้ที่ใจคิดครับ
พอหยุดไปนาน เราวางเกมวางแผนว่าจะดักยาวๆเสียบแทงแต่ว่า
ครับใช่ครับแต่ว่ามันไม่ได้ดัง
ไม่ได้ดังใจ
มันช้าครับครับ
แล้วก็ไปโดนเตะขาอีก
ครับใช่ครับ
ทำให้สถานการณ์นี่บีบให้ต้องเดินเร็วเลยแต่พอเดินเร็วเกมมันเปลี่ยนไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับต้อง พอเดินเร็วเกมเปลี่ยนครับเราตัวสูงกว่ายาวกว่าโดนเข่า
เขาเตะขาเราไม่ได้ด้วยนะ
ครับครับ
สบายหน่อย
ถ้าเกิดอยู่ห่างนี่น่าโอกาสน่าจะ
น่าช็อตโดน
โดนเตะขาอีก
เตะช็อตนะ
แต่พอเราเปลี่ยนเกมมาเดินถึงตัวถึงตัวแล้วก็ได้รูปร่างใหญ่ด้วย
ครับ ครับ
ทำให้คู่ชกเบียดเบียดไปแล้วแล้วก็ แผ่วไป
ครับไผ่บา
ถ้าเกิด
ไปถูกทางประมาณนั้นนะมั้งนะ
ใช่ครับถ้าเกิดอยู่วงนอกนี่โอกาสที่จะโดนเตะขาน็อกเป็นไปได้สูงเลย
ครับ เป็นไปได้เลยครับ ยกสองครับ ถ้ามีต่ออีกนิดนึงก็ได้ช็อต
ทีมงานพี่เลี้ยงบอกว่าไงบ้างหมดยกสองมา
ก็ พี่เลี้ยงบอกว่าให้เดินเดินติดเดินเดินแทงเอาครับ เดินยกขาแทงยกขาแทงเอาครับ
ก็คือเอาขาที่เกมเนี่ยยกแทงเลย
ครับ ครับตามสไตล์เดิม ครับ
อาศัยรูปร่างได้เปรียบด้วยเนาะ
ครับ
เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
มั่นใจเลยยกสามครับ พอทำได้ก็มั่นใจเลยครับ
พอหลังจากที่โดนเตะขาปล่อยตัวออกมาเดินเสียบโดนแทง
ครับ
เห็นคู่ชกอาการไม่ดี
ครับใช่ครับ
ตรงนั้นก็เริ่มมั่นใจแล้ว
ครับ
แล้วยกสี่ครับมั่นใจไหมยกสี่
ยกสี่ก็เริ่มมั่นใจครับ แต่ว่าเห็น ก็มั่นใจครับเป็นต่อเยอะครับ
เป็นต่อเยอะ
ครับ ครับ
ถ้ามีก็คือว่าในการถ้าเกิด น้ำใจนักกีฬานะยกสี่เขาก็
ครับ ครับ
หมดทางสู้แล้ว
ยอมไหมครับ ครับ
เขาเองก็พยายามจะสู้แล้วแต่ว่า
ใช่ครับแต่ตัวเล็ก
น้ำหนักเขาบอกว่าไม่ได้ทำ131นานมากเลย
ใช่ครับ
เกี่ยวกับน้ำหนักที่เขาบีบลงมาไม่ได้ทำนานไม่รู้ว่า
น่าจะเกี่ยวครับ แต่ผมก็นาน <laughs> ผมก็
อ๋อกี่เดือนเราล่าสุดจบ
ล่าสุดชก
ที่ราชดำเนินอะไรวันนี้
มิถุนาปีที่แล้วครับ
โหกี่เดือนนะ
โอ้นานเลย
ปีหนึ่ง
ปีกับ1 เดือนครับ
ปีหนึ่งแล้วตอนนี้ครับปลด ราชการทหารเราปลดประจำการอะไรยังไงบ้างครับ
ยังตอนนี้บรรจุครับรับราชการเป็นทหารครับ
แล้วเรื่องการไปซ้อมเนี่ยเราซ้อมยังไงบ้างวางแผนแบ่งเวลายังไงบ้างครับ
ตอนนี้เป็นนักกีฬาของทหารครับเขาก็แบ่งเวลาออกมาซ้อมทำร่างกายครับ
ก็คือเขาก็ให้สิทธิ์เราเต็มที่
ครับ
แต่ว่า
เราแข่งให้ทหารด้วยครับ
ถ้ามีเรียกรวมเรียกอะไรก็ให้ความร่วมมือไปเข้ากองร้อยเหมือนเดิม
ครับ ครับ ครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับ
อาชีพก็50,000ครับ จากได้ชูทางด่วนแล้วก็ พี่โชคภูเก็ตนะครับ
แล้วเป็นไงกลับมาสภาพร่างกาย
ก็ 80% ครับ
อีกกี่ไฟท์ที่จะกลับมา 100% นะครับ
ว่าน่าจะไฟหน้าก็น่าจะดีกว่าเดิมครับ
แล้วน้ำหนักที่ดีที่สุดของเรากลับมาภาคนี้ครับ
ก็ 130 131นะครับ
เรามีในใจไหมว่ากลับมาหายใจแล้วไฟท์หนึ่งโอกาสที่จะอยาก เจอคู่ชกคนไหนครับ
ก็ ยังไม่ได้มีในใจเลยครับเพราะว่าพอตอนไปฝึกก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ก็ไม่ได้ค่อยได้
อ๋อไม่ค่อยได้ติดตามเลยทำหน้าที่อย่างเดียวเลย
ตามครับ ครับ
วันนี้ก็กลับมาในรอบปีอาชีพครึ่งแสนเลย
ครับ ครับ
เป็นจ่าหรือเป็นทหารเกณฑ์
เป็น10 ตรีครับ
10 ปีเหรอนักเรียนนะ
ครับมาที่หนึ่งก็10 โท
อ๋อ
วันนี้ก็ทำสำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับธนูเพชร
ครับก็ ขอขอบคุณครับนมิตรนครครับแล้วก็เสี่ยโบ๊ทแล้วก็อีกคนหนึ่งกรไม้แก่นครับที่ดูแลคอยสนับสนุนมาตลอดครับครับขอบคุณครับ
ครับยินดีกับชัยชนะด้วยครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ